ท่านหนึ่งถามมาว่า ตอนนั่งตอนผมนั่งสมาธิเนี่ย มีความคิดว่ามีผีเนี่ยจะทำไงครับ จะยกตัวอย่างให้ฟัง ข้าพเจ้าตอนกลางคืนสามสี่ห้าทุ่มบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยเรากลับจากในวัดมามามาเดินเดินมาก็ส่องไฟฉายมาที่กุฏิในป่าเนี่ย บางทีเนี่ย ระหว่างทางที่เดินมามันก็มีต้นไม้มีอะไรแต่มีอะไรเยอะแยะ ถ้าสติของเราเนี่ยสติของเราอยู่ภายในเป็นประจำเนี่ยเพราะว่าเราฝึกมามากก็หลายสิบปีแล้ว จนกระทั่งมาตรฐานมั่นคงนะกันเนี่ย การเดินไปบางทีเนี่ยเราลองปล่อยสติไปเห็นในกิ่งไม้ใบไม้ไหวก็เกิดความที่เรียกว่า <laughs> มันเกิดการปรุงแต่งขึ้นไปไปสำคัญคิดว่าเป็นไอ้นนเป็นไอ้นี่บางที เดินไปเนี่ยเห็นกิ่งไม้เนี่ยตาไม่ค่อยดีเนี่ยก็นึกว่าเป็นงู อันเนี้ย ก็มีเพราะสติมันอยู่ข้างนอกไง อันนี้แบบหนึ่งเนี่ยนะสติอยู่ข้างนอกแล้วทำให้การสำคัญก็เรียกว่าสัญญาวิปลาส ไปสำคัญตนว่าตาได้เห็นรูปเนี่ยเห็นยังไม่ชัดเจนเลยก็ไปสำคัญผิดเห็นกิ่งไม้แห้งคิดว่าเป็นผีเอ้ยเป็นงู เห็นไอ้ต้นไม้ที่โยกไปโยกมาก็นึกว่าเป็นผี อย่างเงี้ย เพราะสติเราเคยถูกฝึกมามากไงเอ้ยเราถ้าเราปล่อยสติไปอย่างนั้นไม่ได้เรื่องเราเอาสติไว้ในฐานกาย เราเดินไปแล้วก็กำหนดไปเรื่อยๆเราไม่สนใจว่าข้างนอกมันจะมีไอ้พวกกิ่งไม้ใบไม้ไงบางทีเดินไปก็ไปเจอใยแมงมุมบ้างมันก็มันถูกหน้าแล้วก็เอามือปัดออกบ้าง บางทีแสงสว่างมันส่องไปโดนเห็นไส้เส้นใยแมงมุมลอยในอากาศแล้วก็เขาอยางเอาล่ม อ่าคล้ายๆว่าปัดออก ล่มที่ถือมาด้วยกันฝนนั่นนะปัดออก นะ ได้ไปเจอบางทีเจองูงูนอนขวางทางก็มีอันนี้ของจริงก็มี จริงก็มีไม่จริงก็มี เราก็เดินเลี่ยงๆซะ เดินไปเจอกิ่งไม้กันนึกว่างูก็ <laughs> ส่องดูให้ดูอ้าวไม่ใช่งูนี่หว่าหลอกกันก็เรียกกันหลอกตัวเองสัญญาวิปลาส ความเห็นผิด สำคัญคิดว่าเป็น นะอันนี้ถ้าเราปฏิบัติพันเรานั่งสมาธิเนี่ยเรา มีความคิดว่ามีผี ความคิดเนี่ยเป็นเป็นสังขารชนิดหนึ่งที่เราไป เกิดจากที่เราเราจำกันมา จริงๆถ้าเราไม่รู้ว่าในโลกนี้มันมีผีมีอะไรเนี่ยเราก็ไม่กลัวเพราะคราวนี้มันยังมีความกลัวยังมีความไม่รู้อยู่เนี่ยมันก็เลยไปสำคัญตน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายของเราเพื่อนพ้องอะไรเงี้ย นะสังคมของเราก็พูดกันถึงเรื่องผีเผลออะไรแต่มีอะไรมันน่าเกลียดน่ากลัวอย่างง้นอย่างนี้อย่างเงี้ยมันก็เลยเรานั่งสมาธิก็เลยเกิด คิดว่ามีผีขึ้นมาเนี่ยมันไปคิดเอาเอง สติของเราไม่ได้อยู่กับไอ้การบริกรรมอยู่กับการภาวนาพุทโธหรือดูลมหายใจอยู่ถ้าเราสติอยู่กับดูลมหายใจอยู่เนี่ย ถ้า จิตมันก็อยู่ที่อยู่ที่ความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกกันแหละ นะแต่จิตมันยังมีกิเลสอยู่มันยังมีความกลัวอยู่มันก็บางทีมันก็กลัวผีแหละเป็นธรรมดาแหละ อันนั้นให้เราสอดสติไปให้ตรงกับความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูกให้ นะให้มากๆให้ชัดเจนเข้าไปอีกดูความรู้สึกให้ชัดเจนเข้าไปอีกมันก็ละจากการกลัวนั้นได้ พอสติอยู่กับความรู้สึกที่ลมกระทบมากเข้ามากเข้ามากเข้าจนกระทั่ง สำคัญว่ามีผีนั่นมันคล้ายๆลอยห่างไปเหลือแต่สติอยู่ที่ความรู้สึกนั้นเริ่ม กลายเป็นอุเบกขาแล้วจนกระทั่งความรู้สึกชัดเจนตัดอุปทานได้แล้วนะ ถ้าเราเข้าไปสู่ส่วนในที่ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคราวนี้เราจะสำคัญตนแล้วเวลาเรานั่งสมาธิถึงเราก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบดูใจเต้นเลย ไอ้สังเกตว่าจะมีผีหรือไม่มีผีจริงเนี่ยเราดูจากภายในแล้วภายนอกมันของหลอกลวงบางทีนะตัวเราเองหลอกตัวเราเองได้นะ เพราะว่าจิตของเรายังมีกิเลสยังมีการปรุงแต่งยังมีสัญญาเก่ายังมีเวทนาความเสวยอารมณ์อยู่ นะมันยังหนาอยู่มันก็สร้างภาพขึ้นมาได้เองสร้างความคิดขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมา แต่เราเจริญกรรมฐานเนี่ยเราอยู่กับความรู้สึกที่ลมกระทบเนี่ยดูใจเต้นเนี่ย แน่นเครียดโล่งแล้วก็สู่ความละเอียดเรื่อยๆเนี่ยคราวนี้เราจะสังเกตว่าจะมีผีจริงหรือไม่มีผีจริงในภพภูมิอื่นเนี่ยเราต้องไปสู่ความละเอียดที่ตัวนี้ให้ได้ซะก่อน ถ้ามันจะมีผีมาหาเราจริงใจเราจะเต้นผิดปกติเลย หรือหัวสมองเราจะมีตึงๆเครียดๆผิดปกติขึ้นมาเนี่ย แต่สติของเราก็อยู่กับสัมปชัญญะอยู่อย่างนั้นเนี่ยจนกระทั่งแน่นเครียดแล้วก็โปร่งออกไอ้ผีนั่นก็หายไป อันนี้เป็นผีจากภพภูมิอื่นเขามาขอส่วนบุญนั่นเอง <laughs> แล้วดูที่ใจเต้นเนี่ย ถ้าเรายังไม่มีใจเต้นเลยยังเรายังไม่เห็นความรู้สึกที่ชัดเจนเลยไอ้นั่นเราคิดปรุงแต่งไปเองเนี่ยผีมันอาจจะไม่มีอ่ะ อันนี้ มันเราหลอกตัวเองต่างหากแล้ว แต่ถ้าเราสู่ความละเอียดแล้วเราถึงจะรู้นะว่า ผีตัวนั้นมีจริงไม่มีจริงก็ไปสู่ เจริญเนี่ยเดินความรู้สึกให้มากๆที่ลมกระทบปลายจมูกไม่ต้องไปสนใจมันภายนอกอ่ะดูตรงนี้ให้ชัด เหมือนข้าพเจ้าเนี่ยเดินเดินไปถ้าสติสัมปชัญญะเรา ไม่ชัดเนี่ยเราไปปล่อยวางเราไปเห็นใบไม้ไหวปุ๊บเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นผีแล้ว เราต้องเตือนตัวเองไงให้มีสติอยู่กับสัมปชัญญะอยู่ที่ฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันจะได้ไม่เอาสติส่งไปปรุงแต่งภายนอก เอามาสู่ส่วนในจนกระทั่งถึงความละเอียดแล้วเราจะจะรู้เลยตอนนี้มีผีไม่มีผี เหมือนธรรมะที่แสดงออกมาเนี่ยนะถ้าเราไปดูตำราแล้วเรามันก็เป็นความจำเฉยๆเป็นการปรุงแต่งไปดูไปเห็นได้ฟัง แล้วก็จำมามาพูดเวลาเขาถามเราก็อ้างเอาตำราบรรทัดโน้นบรรทัดนี้หน้าโน้นหน้านี้ในพระไตรปิฎก หรือครูบาอาจารย์องค์โน้นองค์นี้ท่านเทศน์ท่านแสดงอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็เรียกว่าอ้าง ไม่ต้องเชื่อในการอ้างตำราไม่ต้องเชื่อโดยสมณะผู้นี้เป็นครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเราต้องเชื่อในในสิ่งที่ท่านสั่งสอนเข้ามาแล้วเรามาปฏิบัติเรารู้เห็นด้วยตัวเองแล้ว เราจึงจึงมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งเราต้องเชื่อเชื่อในในนี้ เดี๋ยวว่าถ้ามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งแล้วเราดันไปเชื่อมันต้องเชื่อโดยถูกต้องตามลัทธิของตนอีกตนปฏิบัติได้อย่างนี้บางทีสำคัญตนผิดก็มี ต้องตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าให้เป็นกลางๆอีกไม่ให้เอาถือทิฏฐิตัวเองเป็นตัวเป็น อ่าเป็นตัวหลัก เมื่อเราปฏิบัติเนี่ยเห็นตนมันก็เห็นทุกข์ พอเราเห็นธรรมปุ๊บเนี่ยทุกข์มันก็ดับไปทุกข์ก็เกิดถ้าความดับทุกข์พอดับทุกข์เนี่ยเราถึงจะเอาธรรมส่วนนั้นน่ะ ระบายออกมามาพูดออกมานะอ้างเหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจแสดงธรรมเป็นตามลำดับขั้นตอนอ้างเหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจไม่แสดงตนพระเห็นกันล่ามายกตนข่มท่าน เราก็ เจริญแค่สติสัมปชัญญะสองตัวกันนั้นนะทำลายความยินดีลายเนี่ยก็ขยายธรรมออกมา ผู้ฟังเอาไปปฏิบัติ เห็นผลแล้วก็ต้องเชื่ออยู่ในตนนี่ก็แล้ว เพราะนั้นเรา เราจะสังเกตว่าผีเกิดจากการที่เราคิดนึกขึ้นมาเองสร้างปรุงแต่งขึ้นมาเองกับผีที่เกิดจากผีมันมีจริงๆงั้นเราปฏิบัติแล้วก็ไปรู้ไปเห็นจริงๆการตรวจผีมีจริงไม่มีจริงเราก็ตรวจอยู่ โดยการปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีสติสัมปชัญญะอยู่ในตนอย่างเดียวพอ เห็นแน่นเครียดโล่งอย่างเงี้ยส่วนอื่นนั่นเป็นเรื่องของไร้สาระเรื่องภายนอก ถ้ากำลังเราน้อยกว่าเราก็ถูกมันกระชากลากถูทำให้เกิดความโลภโกรธหลงไปถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนมีกำลังสูงกว่าแล้วก็เราก็ตัดอุปทานได้เนี่ย ความโลภโกรธหลงนั้นก็ถูกทำลายไปไอ้ความโลภก็เป็นผีอย่างชนิดหนึ่งเป็นเปรตนะ ความโกรธก็เป็นสัตว์นรกก็เป็น นะ ความหลงก็เป็นไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะ เพราะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจเราก็ดูสติสัมปชัญญะของเราเนี่ยเราจะดูว่าจิตของเรามีความโลภโกรธหลงขนาดไหนมีกิเลสตัณหาขนาดไหนนั่นนะผีทั้งนั้น มันสติตรงกับสัมปชัญญะมันก็ตัดอุปทานไม่ได้มันก็พ้นจากผีพวกนี้ไปมาหลอกลวงเราไม่ได้ รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์หลอกลวงเราไม่ได้ความสงบเฉยๆเนี่ยก็หลอกลวงเราไม่ได้เพราะมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าเราไปยึดมันว่ามันเที่ยงนะเราก็ถูกหลอกแล้ว ถ้าสติเราเห็นว่ามันไม่เที่ยงปุ๊บเราก็เตะสติให้ตรงสัมปชัญญะอย่าไปติดความสงบ แล้วก็หลุดออกมาเป็นความตั้งมั่นแล้วก็หลุดพ้นแล้ว แล้วก็เกิดวิมุตติญาณทัศนะเกิดญาณทัศนะเข้าไปรู้เรียนรู้นะว่าเราหลุดพ้นแล้วหลุดพ้นจากไอ้สิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เขาไปรู้ว่าหลุดพ้นแล้วชาตินี้สุดชาติสุดท้ายแล้ว พ้นจากกามาสวะภวสวะอวิชชาสวะเนี่ย ความเกิดไม่มีอีก นะทำกิจทำกิจเนี่ยจบแล้ว กิจในพุทธศาสนาจบ